จัดให้จัดให้และจัดให้ครับอยู่กับ ADBIG เจนณรงค์อินลุนครับกับจัดให้ในงบประมาณ 12,000 นิดๆนะครับรวมจอด้วยแต่วันนี้ขออนุญาตใช้จอทิปนะฮะเดี๋ยวจะแนะนำจอให้สัก 3 รุ่นกับสเปคเครื่องนะครับที่ออกแบบมาสำหรับเล่นเกมออนไลน์ใช้เรียน from home ได้นะครับควบคู่กันไปเนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้น้องๆหลายๆคนเนี่ยก็โอเคแหละเรียนด้วยแล้วก็ต้องมีผ่อนคลายกันด้วยออกไปเที่ยวออกไปเล่นที่ไหนกันไม่ได้กับยุคโควิดแบบนี้นะครับงบประมาณเฉพาะเครื่องนะจะอยู่ที่ประมาณ 8,000 กลางๆปลายๆนะครับซึ่งประกอบไปด้วยตัว CPU วันนี้เราเลือกใช้เป็น CPU AMD Athlon นะครับ 3000G 2 Core 4 Thread ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 3.5 GHz อยู่ด้านในตรงนี้แล้วนะครับพ่วงด้วยการ์ดจอในตัวนะครับเพราะ CPU ตัวนี้เป็นแบบ APU นั่นเอง การ์ดจอในตัวจะเป็น Radeon Vega 3 ซึ่งเพียงพอสำหรับการเล่นเกมออนไลน์เบาๆ หรือจะเพิ่มความเข้มข้นเข้ามาหน่อยยกตัวอย่างเช่น CSGO อันนี้เล่นได้ Overwatch เล่นได้ Dota เล่นได้ Free Fire เล่นได้ รวมไปถึงอีกหลายๆเกมนะที่ไม่ได้กินสเปคหนักหนาอะไรนักตัวนี้ทำได้นะครับเมนบอร์ดที่เราเลือกใช้ในวันนี้ครับเป็นเมนบอร์ดที่ประหยัดที่สุดในกลุ่มของ AMD นะฮะนั่นก็คือเจ้าเมนบอร์ดที่ใช้ชิปเซ็ต A320 นะครับซึ่งคุณจะใช้ A320 ตัวไหนก็ได้เน้นประหยัดเอาไว้ก่อนแต่ถ้าคุณมีงบเพิ่มเติมคุณก็ขยับไป B450 ก็ได้หรือจะหาตัว A320 ที่มีสล็อต M.2 ก็ได้นะครับซึ่งเมนบอร์ดตัวนี้มัน cover อยู่แล้วเนาะในภาคส่วนของ RAM นะครับด้วยความที่ปัจจุบันนี้ RAM ความจุ 8 GB ไม่พออยู่แล้วยิ่งกับเซตเราเนี่ยที่จัดมาเป็นการ์ดจอ Integrated Graphics นะครับอยู่ด้านในตัว CPU ดังนั้นมันต้องมีการแชร์ RAM ผมเลยไม่เลือกใช้ RAM 8 GB ผมอัดมาให้เลยเป็น 16 GB นะครับ8 GB 2 แถวใส่อยู่ในเครื่องเรียบร้อยนะครับส่วนตัวเคสของเราเน้นประหยัดเข้าว่าใช้เป็น XIGMATTEK EROS หรือเพื่อนๆจะไปเคสตัวอื่นก็ได้ที่มีราคาถูกราคาประหยัดกว่านี้ก็สุดแล้วแต่หรืออยากจะได้เคสที่หน้าตาอลังการเป็นเคส MATX ก็ได้นะและ power supply นะครับอันนี้ไปจัดหาซื้อมาเลยเพื่อความชัวร์นะครับเป็น power supply SUPERB 600 วัตต์ของทาง AEROCOOL ตัวนี้ในหลายๆ ครั้งเนี่ยผม mention เจ้า power supply ตัวนี้กันไปนี่ฮะอยู่ในเครื่องเรียบร้อย 600 วัตต์เพื่อการรองรับในอนาคตเช่นคุณจะใส่การ์ดจอเพิ่มนะครับคุณจะใส่ SSD หรือ hard disk เพิ่มก็สุดแล้วแต่ได้หมดเลยนะครับที่เก็บข้อมูลในเซตนี้นะฮะก็แนะนำเป็นตัว SSD 240 กิก 250 กิก หรือ 256 กิกะไบต์ก็ได้ แต่ถ้าคุณมีงบเพิ่มอัพเป็น 500 กิกะไบต์หรือ1เทราไบต์กับตัว WD Green ก็ได้นะ ตัวนั้นน่ะ1เทราไบต์ประมาณสัก 2,000 กว่าบาทเท่านั้นเองถือว่าคุ้มค่ามากเลยนะครับ แต่ถ้าคุณงบน้อยคุณใช้ตัว SSD 250 กิกไปก่อนก็ได้นะครับ ราคาประมาณ 1,000 บาทนะ สเปคทั้งหมดเดี๋ยวผมจะ list เอาไว้ให้ตรงนี้นะครับ ได้เห็นกันไปแล้วเป็นไงบ้างสเปคในวันนี้ ส่วนหน้าจอนะครับแนะนำกันให้นะ หน้าจอวันนี้ผมคัดสรรมาให้อยู่ 3 แบรนด์ด้วยกัน ซึ่งเป็นแบรนด์ที่ยอดนิยมนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มของ LG AOC หรือ AOpen ของ Acer เขานะครับ แนะนำจอในช่วงงบประมาณรวมกัน 12,000 บาทเนี่ย ก็จะมีอยู่ประมาณสัก 3-4 รุ่นนั่นแหละ อย่างที่แจ้งไปนะครับ เป็น Panel VA 75 Hz นะครับแล้วก็ความละเอียดของหน้าจอเป็น Full HD นะฮะ ซึ่งสาเหตุที่ใช้แบบ Full HD แล้วเป็น VA เนี่ย มันได้เรื่องของภาพด้วย ได้เรื่องของสีด้วย เผื่อน้องๆเพื่อนๆเนี่ยจะเอาไปเล่นเกม เอาไปทำงานด้วยอะไรด้วยก็น่าจะเหมาะสมกว่า จริงๆ จอมันมีถูกกว่านี้ แต่ว่าเป็นพวก TN เนาะ ต่อได้แต่พอร์ตพวกแบบ VGA อันนั้นก็ไม่เหมาะสมเท่าไหร่ เพราะว่าต้องไปซื้อหัวแปลงมาให้ลำบากนะครับ แนะนำจอที่เป็น HDMI เป็น VA และเป็น 75 Hz ถือว่าโอเคแล้วกับงบนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของการทดสอบกันนะครับว่าไอ้เครื่องนี้มันจะเล่นเกมได้อย่างที่ผมพูดเอาไว้ไหม เดี๋ยวตามไปดูกันครับ จัดให้จัดให้และจัดให้เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับจัดให้ใน episode นี้ฮะ 12,000 นิดหน่อย รวมจอกันไปนะครับแต่ต้องขอโทษด้วยเพราะวันนี้ไม่มีจอมาวางจริงๆ ซื้อไม่ทันนะครับแต่เนี่ยคือตัวไส้ในของมันคือตัว system ของมันนะครับได้เห็นกันไปแล้วถึงประสิทธิภาพนะฮะในส่วนของการเล่นเกมอย่างที่บอกแหละว่ามันเล่นเกมพอได้นะเกมเบาๆ Dota แบบนี้หายห่วงเลยคนเล่นเกมพวก MOBA อันนี้น่าจะชื่นชอบกัน แต่ถ้าคุณจะขยับไปเกมที่เหนื่อยๆหนักๆหน่อยเช่นนารากะอะไรแบบนี้เช่น PUBG อย่างเงี้ยมัน เล่นได้ไหมมันอาจจะเข้าเกมได้แต่ไม่แนะนำขั้นสุดเลยเพราะว่ามันหน่วงมันกระตุกแน่นอนได้5เฟรม10เฟรมแบบนี้จะไปเล่นทำไมใช่ไหมถ้าจะให้มันเล่นเกมพวกนั้นได้อาจจะเปลี่ยนเป็นตัว Ryzen 5 นะครับที่เป็นรหัส G นะ 4,000 ซีรีส์ 5,000 ซีรีส์ก็ว่ากันไปหรือคุณจะใส่การ์ดจอเพิ่มนะครับซึ่งตัวเลือกหลังเนี่ยใส่การ์ดจอเพิ่มนี้โอกาสที่เป็นไปได้น้อยมากเพราะราคาสูงเหลือเกินนะครับดังนั้นผมแนะนำนะว่าให้รอไปก่อนนะฮะซื้อแบบนี้เป็น APU ไปหรือถ้าเป็นในฝั่งของ Intel ก็จะเป็น iGPU ที่มี iGPU เนาะไม่มีรหัส F ต่อท้ายแล้วรอไปก่อนอาจจะดูตัวต้นปีหน้าหรือกลางปีหน้าให้ราคามันปรับลดคงที่นิดนึงนะครับช่วงนี้ฮะราคามันแพงเกินไปยังไม่ต้องซื้อฮะรอไปก่อนฮะให้ราคามันลงฮะ ต่อให้ไม่ซื้อยังไงเดี๋ยวมันก็มีมานะฮะรอไปรอไปราคาเดี๋ยวรอมันปรับลดลงค่อยซื้อจะได้คุ้มค่าหน่อยไม่งั้นเราเสียเงินไปโดยใช้เหตุส่วนถ้าใครอยากจะได้ความแรงในการเล่นเกมที่เพิ่มขึ้นนะก็ใส่การ์ดจอกันไปนะครับเป็นตัวเลือกหลังที่ผมบอกไปแต่มันก็จะเป็นไปได้ยากนิดนึงนะเพราะว่าการ์ดจอมันราคาแพงใช่ไหมช่วงนี้นะครับถ้าคนที่ไม่จำเป็น จริงๆเนี่ยผมว่าใช้ APU ไปก่อนนะครับหรือแม้แต่พวก Intel ที่เป็นการ์ดจอในตัวไปก่อนดีที่สุดนะครับซื้อตอนนี้โดนโขกโดนสับราคาบวกยับยับนะฮะถ้าไม่จำเป็นรอไปก่อนก็ได้แต่ถ้ามันร้อนจริงๆเงินในกระเป๋ามันร้อนจริงๆก็จัดไปฮะแล้วแต่คนเลยนะครับโอเคฝากไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับจัดให้จัดให้และจัดให้ใน episode นี้ครับ 12,000 รวมจอแบบทิปนะครับกับสเปคเล่นเกมออนไลน์เรียน from home ในช่วงนี้ครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับครั้งหน้าอยากรับชมจัดให้สเปคไหนอย่างไรทำงานอะไรแบบไหนพิมพ์ไว้เลยใต้คอมเมนต์เดี๋ยวหามาให้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ จัดให้จัดให้และจัดให้ครับ